เอาเฮ้ยสวัสดีคนไทยที่เกี่ยวอยากจะข้างทางที่ขอทางข้างถนนที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าสภามีคนป้าที่ยายืนดูไปกระชา วันนี้ก็อยู่ในเกมเดิม BlockmanGo อีกครั้งกับผมคนเดิมครับโอ้โหที่นอน เราก็มาเล่นกับคนคนเดิมนั่นคือเดอะ ชื่ออะไรวะบูนไลนิ่งเออโอ้โหชื่อแม่งภาษาอังกฤษอ่านโคตรยากก็ไม่ใช่คุณกันแปล ที่นอนวันนี้เขาก็มาทำคลิปผมตามเคยครับที่นอนคลิปของช่องเขาก็แบบอืม ค้างไว้นานหน่อยไปเดี๋ยวผมบางมาคลิปที่ คือคลิปบางคลิปเขาถามผมแต่บางครั้งเขาก็ยังไม่ได้ลง คือเตรียมไว้ไง ไม่พลังมิตรภาพ <laughs> เขาไม่เรียกว่าหมาหมู่เขาเรียกพลังมิตรภาพ จำไว้นี่เขาเรียกพลังมิตรภาพ ถ้าหมาหมู่เราไม่รู้จักกันแล้วเรารุมกระทืบเขาแต่นี่เรารู้จักกันไง นี่นอนก็นัดกันไว้ที่นอนปกติจะไม่ทำคลิปแล้วนะแต่ด้วยความที่เขาแบบบอกว่าเฮ้ยทำคลิปทำคลิปลงคลิปลงคลิปโอ้โหสุดท้ายก็ต้องทำพร้อมกับใส่เสื้อตัวกา เค เอฟ ซี ไก่กาปลากระป๋อง ที่นอนก็มารถเต้นกับศัตรูที่นอนด้วยความมองหน้าศัตรูว่าศัตรูเหมือนรู้ใจเราทันทีก็กระโดดก็เต้นกับเราต่อ คิดทันตาว่าตา ว่าตานี้คงจะไม่ได้ชนะ ควรจะกระโดดกันเป็นชั่วโมง มองหลังก่อนมองหลังโอเคไม่มีใครมาสูบหลัง ที่นอนศัตรูเหมือนจะกลัวเดี๋ยวบูนอะไรนี่นิดหนึ่ง เดี๋ยวเรียกพี่บูมเหมือนกันครับอืมเรียกง่ายดี หนอเหาเอาเอาเอาฟาดหน้าใส่กูส่วน นอนเดี๋ยวบูนอะไรนี่เอาเข้าไปเปิดเลยครับเปิดประเดิมความยิ่งใหญ่ไปก่อนเลย อย่าตบกูภายหลัง ไม่ค่อยชอบให้ใครตบนะ ไม่ชอบให้ตบเพื่อนผมด้วย ท่านแม่จะข้าวพี่น้อง อย่าห้ามพี่น้องเลือดพี่มันร้อน พี่นอนเหมือนจะเห็นโยบานอยู่ข้างหน้า ก้อยกระโดดโลดเต้นก่อน โอ้โหสเต็ปมีอยู่นะเว้ย พอแกแม่แก้วเจอส้นตีน เย็ดเคส้นตีนมาอย่างเยอะ อ่ะเฮ้ยยมบาล โอ้โหวิ่งแทบตายสุดท้ายโดนยมบาลลากไปกินในน้ำอยู่ดี อือหือ อือหือเหมือนเห็นดาว ฮ่าไอ้น้องอย่ามาห้าวพี่ทีมพี่มันเก่งกล้าเพราะเรามีแต่บูนไลนิ่งเดอะแบกครับโอ้โห คือน้องคนคนนี้ก็เป็นคนที่ผมบอกครับว่าผมแบบหืมแพ้เขา แน่นอน เราก็ไม่กัน คือคลิปนี้กับคลิปผมเขาอาจจะอาจจะไม่ลงแบบพอๆกันนะคือแบบผมจะเป็นคนที่แบบคือจะไม่ค่อยตัดถ้าอันไหนที่มันเกิดค่อยพากผมก็จะตัดแล้วก็แบบอืมแก้ไขมันให้แบบมันลงได้ไว้ง่ายอ่ะ แต่เขาไม่ใช่เขาจะแบบมีมีมีอะไรอย่างแบบ ที่มันน่าคำหน่อยอืม ไอ้คือ เขาตัดบ่อยแล้วอันนี้ชอบดองเขาเป็นนักดองครับอืม ดองเก่งมาก เมื่อกี้ใครเปิดกูกูเปิดสวน บอกให้คำเดียวถึงพี่ไม่มีเกาะแต่ความห่วงพี่ไม่เคยเกินเว้ยแตกไปยมบะแตกสิครับ กลัวแตกครับโอ้โหยมบาล รู้สึกแบบยมบาลรักกูเกินพากบ่อยๆเกิน เอ้าเอ้าเขาตายเหรอ เขาไม่ตายครับแต่กลัวตายครับโอ้โหตอนนี้เขาได้โดนสวนครับนี่ตอนนี้เขาจะสวนเออสวนมันสวนเต็มหน้าเลย หลับสบายพร้อมเห็นพร้อมเห็นดาวครับ ตับไปตาไปครับตอนตับมาให้สองเลยเพิ่มคนที่จะมาทำคลิปกับเราด้วยพี่นอนไม่รู้ว่าเขาจะทำคลิปไหมแต่แน่เขาน่าทำแหละนั่นคือคนนี้โอ้โหเบียบุตนินจา คือนอนปกติผมจะใส่ชุดอีกาแต่วันนี้รู้สึกแบบอยากแต่งตัวเป็นไก่มหาเทพอะแบบไก่ที่แข็งแกร่งสุดแล้ว ก็ใส่ชุดแบบนี้มา เฮ้อย่างเท่ชุดในตำนาน บอกเขาเดียวตำนานแค่ไหนเพราะไม่มีใครใส่กันเลย บางน้อยคนที่จะใส่กันเนี่ยเอาจริง แน่นอนตานี้พี่รู้สึกแบบมันร้อนเหลือเกินแบบมันร้อนพูดพลาดไม่พอแค่นะอยู่ในห้อง ที่ไม่ได้เปิดพัดลมไม่เปิดอะไรเลยเพราะไม่งั้นจะเสียงลมมันจะ ใช้เสียงความยิ่งใหญ่พี่แบบมันกบไป พี่น้องคลิปนี้อาจจะแบบมีการพูดมากเป็นพิเศษเพราะจากอยากหมักแบบ จะลองภาพแบบด้นสดแบบไม่ค่อยพักผ่อนปากเลยโอ้โห เห็นคนอื่นแบบเขาตัดคลิปมาเดี๋ยวสั้นแล้วภาคไอ้นี่กูไม่ใช่กูจะพากแค่ต้นคลิปจังแบบยี่สิบนาทีจะพากแบบ ไม่พักไม่ผ่อนไม่ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวนะเกมมันเวอร์ไปเปล่า ฮันแน่ทำไมทีมมาแบบมันเต็มที่ห้าคน เกมแม่งบั๊กชัวร์แต่วันนี้พี่คงต้องแบบต่อบล็อกไปด้วยความเร็วแสง เจอไอ้เขียวที่มองหน้าพี่แต่พี่จะพามันเลี้ยวเข้าป่าให้ดู พี่น้องคนอาจจะงงว่าการเลี้ยวเข้าป่าคืออะไรไปตายครับ พี่น้องตรงนี้ก็พักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาตีไอ้เขียวต่อ ร้อยดาก แคนนอนร้อยเราต้องใช้ความเร็วตามแสงของเราที่ฝึกมา พี่น้องอื้อหือเราต้องใช้พลังมิตรภาพเราที่สะสมมาเมื่อชาติที่แล้ว อือหือโอ้โห กุดอือหือมันตก โอ้ยเกือบไม่ถึง ตอนนี้ก็วิ่งไปตูนต่อพี่นอนเจอหนึ่งตัวอยู่ข้างหลังตบไปหนึ่งทีพี่นอนมันเรียกเพื่อนมาอีกหนึ่งตัว เราก็ต้องการตีส่วนด้วยความเร็วของเราอื้อหือ ความเร็วนี้อยู่ดับแสง อือหือ ไม่ธรรมดาคนอย่างเรา พี่น้องก็ต้องยุกภาคไปแป๊บหนึ่งเพื่อจากพักคอหน่อยเดี๋ยวคอแม่งจะแหบ เสียงไม่น่าจะมีแรงในตอนท้าย <laughs> เพราะภาคข้างนี้ บอกให้ตอนท้ายกูคงไม่มีอะไรจะพูด อือหือปึ๊บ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 นอนตอนนี้ที่พี่ตอนนี้ตอนนี้ผมได้ซื้อของไปเทียบร้อยก็ต้องวิ่งไปตูนต่อเพื่อไปจัดการศัตรูที่แบบมันจะมาห้ากับเรา นอนเพื่อนเรานี่กระโดดต่อบล็อกอย่างเทพอือหือพี่นอน ถ้าตกทีก็ต้องต่อบล็อกขึ้นมาเองใหม่ ท่านแม่เขียวแต่พี่นอนพี่ไม่อยากเลี้ยวเข้าป่าตอนนี้พี่เลยต้องวิ่งไปหาไอ้เหลืองก่อน ตอนนี้เพื่อนเราได้การเปิดไอ้เขียวไปครับเดอะบูลไลนิ่งได้ตบไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โหพร้อมกับเพื่อนอะไรคนหนึ่งเอ้า ทำไมเขา โอ้โหอยู่ดีก็รับไปเฉยลากมันมั่วมาทำหาเขาเสือเกิน ไปเฝ้าบาร์บ่อยเกินเดอะบูลไลนิ่งเอา อืม คือใครที่ดูช่องเขาก็จะรู้ว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบเล่นเก่งมากนะจริงอะแบบเก่งนะเก่งแบบพอๆผมเลย บางครั้งก็เก่งกว่าผมด้วยซ้ำ โอเคโอเคโอเค รู้สึกแพทรู้สึกแบบเหมือนเขาจะปรับใหม่เหรอไอ้ จี เอ็ม เนี่ย เกมแม่งโดนปรับบ่อยมากเลยแบบรู้สึกตอนแรกคือเกาะมันหนาแต่พอตอนนี้รู้สึกเกาะไม่หนาแล้วเริ่มไม่หนาแล้วอืม คือเกมเขาจะปรับแล้ว คือเกมนี้ผู้พัฒนาแบบโอ้โหตั้งใจปรับเกิน แบบปรับเกาะปรับอะไรนู่นนี่โอ้โหอย่างเยอะอย่างเก่ง ปรับแบบเหมือนไม่เคยปรับมาก่อนอะ พอวับนี่ก่อนกันเพื่อน จังหวะนี้โอเควับตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็วิ่งแบบ พี่ตูนก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเตรียมของจัดของแล้วก็โอเคแล้วก็ชนะครับ คือน้องก็ต้องชนะได้ด้วยพลังแห่งมิตรภาพตามไปตามไปครับคุณผู้ชม คือน้องก็ตัดมาตายสองนี้รู้สึกเสียงการพากย์รู้สึกแบบจะเริ่มไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะจากแบบด้วยที่เราพากย์ไปเจ็ดนาทีตอนนี้ช่วงเวลานี้ที่น้องต้องฟาร์มของไปแป๊บหนึ่ง คือน้องขอพักคอแป๊บหนึ่ง คนเชี่ยจะพากย์ยี่ยี่สิบนาที ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่นักพากย์นะเว้ย อืม พักคอแป๊บหนึ่ง คือคลิปนี้อาจจะน่ารำคาญหน่อยคือแบบผมจะพูดแบบแทบทำคลิปเลยอืม คือปกติก็ต้องให้ความรู้ไปด้วยแต่คลิปนี้ไม่ใช่ คลิปนี้เราลองแบบพาดโดนสดดูแบบโดนสดยี่สิบทีเหมือนที่เราเคยทำบ่อยๆแต่ปกติอาจจะพักคอด้วยก็แบบตั้งใจเล่นแต่คราวนี้ไม่ไงเราจะไม่ตั้งใจ ก็อืม อันนี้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  อันนี้เปิดไปก่อนประเดิมไป เดี๋ยวแค่มัน มันไม่ตาย เฮียมันสักผูกพันมันนั่งเนี่ยเฟ้อเกิน เมื่อเพื่อโดนพามิตรภาพศัตรูที่นอนก็ต้องใช้พามิตรภาพศัตรูเหมือนกัน ไปเฝ้าอยู่บาร์ซะที่นอนบอกแล้วก็รู้ทันทีว่าใครจะไปเฝ้า กูแน่ๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ กูว่าใช่แน่ๆโอเค ตายครับอือหือด้วยความที่ชั้นทรายมันช่างเยอะเฟ้อเกิน โอเคเอาตายบ่อยไม่ใช่ที่พี่ตายบ่อยเขาจากแดดมันร้อนพี่เป็นลมแดดนี่พี่ไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่พี่เป็นลมแดดบ่อย แดด BlockmanGo นี่มันร้อนพอๆกับ อาร์ วี เลย คือช่วงนี้ก็ว่าจะกลับมาทำคลิป อาร์ วี หน่อย เพราะจากแบบ อาร์ วี อะผมก็มีเพื่อนเล่นด้วยไงแบบมีคนแบบเป็นกลุ่มไง แต่คือคนในกลุ่มก็ไม่เก่งนะคือแบบเล่นกับขำๆไงครับแบบขำๆอืม ที่น้องเหมือนเจอศัตรูที่จะให้ฟาดท้ากับเราที่น้องก็ต้องแบบ มองหน้าก่อนมองแป๊บหนึ่งมองให้ดูว่ามันไม่กระทืบกูใช่ไหมแต่เหมือนจะไม่ใช่ น้องพี่คงต้องใช้วิชาของพี่ที่พี่ฝึกมาโดนกระทืบไปไอ้ส้นตีนเลย โอ้เหือ โยมบาล ท่านแม่มันไม่ปานีความเป็นพี่เลย โอ้โหถ้าเจอชีวิตจริงคนตบหน้าไปทีแล้วบอกว่าปานีกูหน่อย แต่เมื่อนี่เขาแต่เหมือนนี่เป็นแค่เกมเขาเลยแบบไม่ปานีใส่ส้นตีนของเขากระทืบใส่กูไม่ยั้งเลย โอ้โหถ้ากระทืบนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงหน้าคุณยุบไปแล้ว จะไปวิ่งต่อวิ่งไปตูนไปตายต่ออีกสักรอบ เพื่อนน้องพี่ได้ใส่ใส่ยาว่าตำรานักตายเพราะจากพี่นี่ชอบตายบ่อยเกิน โอ้โหแล้วมึงจะรุมกูอันนี้โอ้โหอื้อหือ อื้อหือตีไม่โดนสักตัว บอกคำเดียวพี่คงต้องไปคุยกับรากม่วงอีกครั้ง หนึ่งแล้วกัน เหมือนเห็นแววว่าจะเหมือนดิ อันไม่เขียวอย่ามาห้าวกับพี่เพราะพี่มีทีมอยู่ มันตายไหมมันเหมือนมันจะไม่ตาย เหมือนยมบาลไม่ต้องการอืมยมบาลไม่ต้องการไอ้เหี้ยนี่มันเลยแบบไม่ข้าม มันเลยไม่ตาย กูว่ามันยังไม่ตาย เตียงมึงแตก แล้วเตียงไปคุยกับรากมึงได้ไอ้เขียว บอกให้นะความเขียวของน้องมันไทยพี่รู้สึกเสียวเหลือเกิน โอเคตอนนี้ต้องเปิดแล้วเฮีย กดไปต่อข้างล่างไปเสร็จต่อบน แต่ถึงแล้วแล้วถึงศัตรูจะมีกันมากมายเพียบพร้อมด้วยอาวุธปืนส้นตีนฟาดทับ เอ เค เยอะเบิร์ดนิวเคลียร์ก็เถอะเราก็ต้องกระทืบให้ได้ แล้วก็ไปตายซะ เราไม่สนว่าศัตรูจะมีของเยอะแค่ไหนสิ่งที่เราสนก็คือมันฆ่าได้มากแค่ไหนเว้ย ไม่ไงครับมันฆ่ากูได้จริง รู้สึกเหมือนเด็กจะปิงกับความส้นตีนเริ่มเข้ามา บอกให้คำเดียวถ้าเป็นพี่เป็นนักกล้ามพี่คงกล้ามใหญ่แล้วเขาได้แม่งโปรตีนอย่างเยอะเลย thank you เพื่อนหลาย โอเคซื้อของแป๊บหนึ่ง รู้สึกคลิปนี้เหมือนจะตายบ่อยเกิน อือหือแบบ คือแบบอยากได้โปรตีนเยอะไงอืมก็ต้องแบบต้องหาเองซื้อไม่ได้ไงโปรตีนอ่ะ อ่าซื้อไม่ได้ต้องมาหาเองในเกม โอเคซื้อของแป๊บหนึ่ง คือพวกพวกผมไม่ค่อยเน้นซื้อนานไงพวกแบบพอเอาแค่พอเพียง พอเพียงนั่นคือแบบทุกกรอบเพียงทั้งตัว โอ้โห โอเคซึ่งนอนตอนนี้เราคิดว่าสีที่น่าอันตรายสุดที่เราควรกลัวมากสุดคือสีน้ำเงิน แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะไก่กาปลากระป๋องแบบ แบบตีครั้งเดียวเอาตีมันตายไงก็ได้ แน่เดอะบูไลนิ่งกู หลับสบายไปเห็นดาวอีกแล้ว แป้งเนาะเวลาหนึ่งหนึ่งกันเองโอ้โหอย่างเก่งพอแบบหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นเหมือนเราโดน nerf พลังโดยผู้สร้างเกมไอ้เหี้ยเหมือนแบบ จี เอ็ม แม่งเห็นว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงเก่งเกินไม่ได้ต้องโดน nerf nerf พวกกูแบบเนี้ย โอเคฟาร์มคอไปก่อนกัน อือหือภาคโดนสดประมาณสิบสองนาทีแล้วพี่น้องก็มีเวลาหยุดพักไปประมาณสักหนึ่งนาทีได้มั้งโอเคประมาณสักสิบนาทีที่เราพากไป โอเคโอเคของฟรีมีอยู่ในโลก จึ๊บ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 กึกกึกอืมโอเคตุ๊กตาบาร์บี้ คือตอนนี้พี่คงต้องใช้วิชาการนั่นคือตัดคลิปไปแป๊บหนึ่ง โอเคตัดกลับมาเมื่อเกมมันได้จบเพราะเนื่องจากเพื่อนเราได้เปิดประเดิมความยิ่งใหญ่โดยการกระทืบไอ้น้ำเงินแล้วก็ ค่าคือสตาร์ที่ไม่สามารถ ไม่พูดดีกว่าโอเค พวกเราคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่โอเคแบบนี้ดีกว่า แล้วตัดไปตามไปครับคุณผู้ชม เห็นน้องตัดมาตายตายเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ที่แน่ที่รู้คือมาตานี้กูต้องเอาจริงโดยการเป็นกระสอบทรายให้กับศัตรูอีกสักแปดตัวสิบตัวสิบสองตัว คือน้องพี่เหมือนจะดวงดีได้ ได้เลขมาสี่สิบก้อนที่น้องพี่ก็ต้องซื้อของตามที่พี่ต้องการ คือน้องซื้อไปแล้วแต่สิ่งที่เรายังไม่ได้คือนั่นคือที่กันตก พอเราได้ปุ๊บก็ต้องวิ่งไปพี่ตูนเพื่อต่อบล็อกไปเอากลาง เพื่อเอาไอ้มารอบเพื่อสร้างกายาเพชรพอได้กายาเพชรปุ๊บเราก็ค่อยเปิดสี่หนึ่งเลย เพื่อนอนกายาเพชรแพทนี้รู้สึกแบบมันทึกมากมันทึกคนปึกควายโอ้โหบอกคำเดียวสิบหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งยี่สิบห้าหนึ่งโอ้โหเอาไม่ลงหรอกครับเนาะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนเราจะห้าซะแล้วโอ้โหห้าฝ่าเท้าเกิน รู้ว่าโปรตีนมันมีเยอะแต่ก็อย่าแบบแย่งกันมันมีเยอะพอ เยอะพอที่ให้ทั้งทีม อันแน่โอ้โหหลับไปแล้วหนึ่งคนทีมเรา คือนอนเหมือนเขาจะไม่เคยยอมแพ้กับความที่เรียกว่าการขุดเตียง ขอขุดเตียงให้กัน ก็เปิดประเดิมเลยเปิดประเดิมความโหดไปนี่ไปเฝ้าโยบาลอีกหนึ่งตัว มึงตีเพื่อนกูตายไปเฝ้าโยบาลอีกงามไส้ อือหือ บอกคำเดียวกระทืบศัตรูไปไล่ตัวที่นอนศัตรูทุกคนต้องขอร้องอ้อนวอนต่อชีวิตของมันแล้ว ไม่งั้นมันก็ต้องตายแต่จริงอะถึงมันจะขอร้องกูก็ข้ามอยู่เดียว เพราะศึกครั้งนี้ช่วงเวลานี้เราต้องชนะ พวกเราเป็นผู้ที่ต้องชนะเว้ยไม่ใช่ผู้แพ้ บอกให้เพราะเรามีทีมมิตรภาพอยู่ อืมภาคน้อยลงแป๊บหนึ่งเขาเสียงไม่มีแรงจะพูดละไม่มีอะไรจะพูดละ เล่นต่อ พี่น้องก็ต้องวิ่งไปตูมเพื่อไปจัดการโอ้โหโอ้โห เพื่อนเราเหมือนบอกว่าทนไม่ไหวกับการเล่นนานๆแล้วเลยปิดเกมเลยโดยการแรกพุดเตียงเรียงตัวเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันใช้พามิตรภาพเพื่อนเราตบส่วนดิจะใช้พามิตรภาพเพื่อนกู ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ พวกกูใช้ได้คนเดียว พวกมึงห้ามใช้ น้องเนาะโอเคโอเค นี่น้องมากันเป็นทีมสี่คนที่ชาติโอ้โห ตอนนี้ก็ต้องจังหวะวิ่งหับศัตรูต่อเพื่อจะกระทืบศัตรูให้ ศัตรูไปเฝ้าโยบายอีกครั้ง เพื่อศัตรูได้มองหน้าเพื่อนเราหนึ่งคนที่นอนเพื่อนเราก็แบบทนไม่ได้รับไม่ได้ไปกระตบมันหนึ่งไปตบมันถึงแบบมันต้องตบไปฝ่ายโยบายแน่ๆ ตอนนี้อาจจะพันนิดหนึ่งเพราะจากกูไม่ใช่คนพูดแบบบ่อยอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ต้องมาพูดบ่อยเพราะจากเราเป็นนักพากย์ เนาะศึกครั้งนี้เพื่อนเราได้ตกออกไปแต่เพื่อนเราไม่ตายเพราะจากเพื่อนเรามีที่กันตก เลยวิ่งมาเปิดไอ้นี่ต่ออีกคนหนึ่ง ไปเฝ้าโยบาใส่น้อง ไปตบปลาน้องซึ่งแรงเกิน แต่ก็ไม่แรงเกินความแข็งแกร่งของพี่หรอกน้อง คือน้องเพื่อนเราด้วยความเป็นจิตใจคนใจบาปกระทืบศัตรูไม่ยั้ง เอาเชี่ย เชี่ยไปตบปลาฟรี นี่พลังแห่งเน็กปิ้ง ยูเคพลังนี้มันทั้งยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ธรรมดาพลังนี้ไม่เห็นมานานรู้สึกประทับใจ ประทับใจก็เฮียแล้ว โอเคโอเคไอ้เขียวอย่าเพิ่งมาเสียกับพี่น้อง บอกให้นะน้องพี่นี่ผ่านมาเยอะแล้วบอกให้ผ่านอะไรบ้าง พี่นี่ผ่านสิบหนึ่งมาแล้วผ่านข้อสอบผ่านการบ้านผ่านงานผ่านฝน ผ่านความชิบหายผ่านไม่ยังรถยนต์นะโอ้โหเกือบโดนฆ่าไปแดกแล้วแต่ครั้งอือหือ คือน้องฝึกแบบหาไอ้เขียวไม่เจอต้องแบบ นั่นไงน้องคนนั้น น้องคนนั้นที่มันอยู่บนฟ้า เราจะใช้พลังแห่ง น้ำยาหมาแม่ประธานอือหือ คือเป็นคนสุภาพไงต้องพูดให้สุภาพนะครับไม่ใช่คนแบบ คนไม่ดีไงเป็นคนสุภาพเราเป็นคนแบบเรียบร้อยอือหือ ตอนนี้เราได้ทำการต่อบล็อกด้วยความเร็วแสงด้วยการใช้น้ำยาไอ้นี่ หมาไม่รับประทานก็ไอ้นี่กระโดดขึ้นมา จนเจอไอ้เขียวตัวนั้นนะที่ขุดเตียงเราแล้วการตีมันเปิดไปก่อนประเดิมด้วยความหนึ่งหมัด ที่นอนมือมันจะแบบไม่รู้ว่าหมัดนี้มันเป็นหมัดอะไร ท้ายแบบมันไม่เจ็บตัวเลย แล้วก็ชนะ โอเคงั้นตามไปตามไปครับตา โอเคตับมาตาท้ายของเราที่นอนเพราะการที่นอนเลือกบูนในนี้ของเราก็ทำการเลิกเล่นไปเรียบร้อยเพราะจากเขาทำคลิปไม่ถึงยี่สิบนาทีแบบเราไง เพราะจากผมเป็นคนที่แบบ นับถือคำว่ายี่สิบนาทีค่อยจบคลิปเว้ยที่นอน ตานี้มันก็ตาท้ายเนาะเอออือหือใช่เหรอใช้พลังแห่งอำนาจเงินตา เหี้ยเศร้ายิ่งใหม่กุญแจ เห็นแล้วท้อไอ้เหี้ยกุญแจกูสะสมมาตั้งนาน แต่ไม่เป็นไรด้วยพลังอำนาจเงินตาพาเพลินเจริญหัวใจของกู ที่นอนจังหวะนี้คงมีน้องมารบกวนที่นอนเราต้องแบบเตรียมใจเลย คือจริงอ่ะคือผมไม่ว่าจะไม่ทำคลิปตอนเช้านะคือแบบเพราะจากต้องดูแลน้องไอ้มหาตภัยของผม ถามว่ามันต้องเรียกมหาตภัยเพราะจากตัวมันอันตรายมาก ชอบรบกวนตอนที่ผมทำคลิปบ่อยมากโอ้โห ท้ายผมแบบต้องทำตอนคืนตอนที่มันเข้าไปนอนนั่นไง ตบไปหนึ่งที ตบไปหนึ่งตัวไหมโดนตบไปเถอะโอ้โหไม่โดนไม่โดนงั้นก็ลุมดิวะพลังมิตรภาพไปเลยไปให้สุดอยากให้หยุดอยู่แค่โรงพยาบาลเลย อือหือไปให้สุดและหยุดที่โรงพยาบาลจำเอาไว้คำพูดของกู พี่ขอคูดเนียนนะน้องอย่ารบกวนพี่นะน้อง อืมไปให้สุดหยุดแค่โรงพยาบาลเว้ยกูจำไว้คำพูดกู คือนอนถ้าตายทีก็เสียใจไปอีกปีหนึ่งอะเพราะกุญแจที่พี่ใช้ไปนี่ประมาณสามสิบกุญแจ โอเคเพื่อนเราจะใช้พลังมิตรภาพของเรารุมกระทืบ ได้เรียกว่ารุมไม่ได้ต้องเรียกพลังมิตรภาพเออใช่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 เออจีเซิร์เออ เริ่มเลยพูดคำเนี้ย อันนี้ก็กลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์นะเว้ยคือแบบไม่อยากให้ติดลิขสิทธิ์ตอนที่แบบถึงพันไอ้เนี้ยพูดตาม อืม โอเคเดี๋ยวโดนฟดต่อแน่นอนเพื่อนเราแบบอ่าไอ้น้ำเงินอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งแย่งคิวพี่ เรือพี่มันร้อน ตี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 ไปเฝ้าโยบาไอ้เงินไอ้น้ำเงิน รู้สึกเหมือนมันมีของวะ มันมีของออกไม่ได้ งงกันดิว่าของอะไรออกไม่ได้ของขัง มุกแป๊กชิบหาย แน่นอนถึงพี่จะมุกแป๊กแต่ความแป๊กของพี่ไม่เคยอยู่นานหรอก แน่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  น้องสาวคนที่ขุดเตียงพี่อะ บอกให้นะโยบานทำห้าอยู่นะบอกหน่อยอยู่เท่าไหร่ได้โยบานได้ไปถูก ได้พาลงนรกเลย เพื่อนเราบอกว่าจัดไปพี่โอ้โหไปเขาได้เปิดประเดิมความยิ่งใหญ่ตบไปแล้วครับสองตัวที่นอนต้องมาลาสคิว เป็นเบียร์บุตรดัมเมจสุดท้าย เสียบดาวท้ายให้มัน รู้สำนึกไปซะว่าคนที่มึงอะห้าวคืออะไร จำไว้ว่าคนที่มึงห้าวไม่ใช่ใครเว้ยแต่คือคนที่แข็งแกร่งสุดในโลกอะเว้ย ไปตายซะ ด้วยพลังแห่งมิตรภาพ ก็เรือตัวสุดท้ายที่จะไปกระทืบเลยครับแน่นอน วิ่งดิครับวิ่งไปตามลุมใช้พลังมิตรภาพมัน พี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอพูดอย่างท้ายนะคือแบบขอบคุณนะคุณผู้ชมครับที่แบบมาดูช่องผมแล้วก็ติดตามช่องผมมา คือผมอาจจะพูดคำนี้บ่อยแต่บอกให้นะคือแบบเอาจริง ขอบคุณจริงๆอะว่าว่ามาดูช่องผมได้ไงว่าช่องผมถึงจุดนี้ได้ไง ถึงจุดที่แบบอีกแค่สี่ร้อยคนก็แบบจะ หนึ่งพันแล้วอืม มันเป็นแบบรู้สึกแบบมันเป็นความพยายามที่แบบรู้สึกแบบมีผลเนี่ยจริงหนึ่งปีมาเนี้ย คือตอนแรกก็ว่าที่ทำเล่นๆแบบเออไม่คิดอะไรมากไม่ซีเรียสแต่พอแบบวันหนึ่งแบบ มีคนมาแชร์ลิงก์แบบมีคนมาแชร์แบบช่องแบบนี้ว่าเฮ้ยช่องมี นะโอ้โหมีตัวตนอยู่ใน YouTube นะใช้แบบมีผู้ตามเยอะขึ้นให้ผมประทับใจมากโอ้โหตอนนี้ผมแบบตั้งใจทำคลิปขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนแบบเสียงแห้งๆ คือถ้าใครที่ผมดูตั้งแต่เมื่อก่อนอ่ะคนจะรู้ไว้ว่าผมเป็นคนที่เสียงแห้งมากแบบเสียงไม่มีแรงแบบเฮ้ยวันนี้วันนี้โอ้โหแบบเมื่อก่อนนี่คือสวัสดีครับแบบเนี้ย แต่คือตอนนี้ดูดิ แม่งไม่อีสปอร์ตยี่สิบที น้องก็ต้องขอบคุณนะครับนั่นคือคุณกระต่ายครับ น้องชายอีกคนหนึ่งครับ ชื่ออะไรไม่รู้แต่แน่เรียกว่าสิบสองกัน ถึงเลขเขาสิบสอง ถึงเลขเขาจะสึกว่าสิบสองแต่สี่มือเขานี่อยู่อันดับที่หนึ่งอยู่แล้วโอ้โห เดอะแบกจำไว้คนนี้เดอะแบกของทีมชาติ น้องคลิปนี้ช่วงวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชมครับนั่นคืออย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้ว อย่าลืมนะครับเรียกเพื่อนท่านที่แบบอยู่บ้านที่อาบน้ำอยู่หยิบแปรงฟันอยู่กินข้าวอยู่เล่นอะไรไม่รู้ตีป้อม อาร์ วี Free Fire ให้มากดติดตามช่องผมด้วยกันครับโอเค ส่วนใครอยากหนึ่งกับผมแล้วคนที่บอกว่าแบบอืออะไรกับผมด่าผม ก็บอกให้ทำไปเถอะไม่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่ว่านั่นคือ dislike กดทำเพื่อ โอเค แล้วสวัสดีคลิปนี้ช่วงนี้ขอจบคลิปแต่เพียงนี้กันครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย